NGK Spark Room รู้รอบเรื่องหัวเทียน Resistor คืออะไร ระบบการจ่ายน้ำมันของรถในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สอง ระบบก็คือระบบคาร์บูเรเตอร์ที่จ่ายน้ำมันโดยกลไก mechanic แล้วก็ระบบ เอฟ ไอ หรือว่าหัวฉีด ซึ่งจ่ายน้ำมันโดยการควบคุมของกล่อง อี ซี ยู แล้วรถอะไรต้องใช้ระบบ Resistor หรือว่าถ้าเรียกเป็นไทยง่ายๆ ก็คือค่าตัวต้านทานทางไฟฟ้านะครับ รถที่มีกล่อง อี ซี ยู ก็คือกล่อง Electronic Control Unit จำเป็นต้องใช้หัวเทียนที่มี Resistor หรือถ้าเรียกเป็นไทยง่ายๆ ก็คือค่าตัวต้านทานทางไฟฟ้า เพราะทุกครั้งที่หัวเทียนทำการจุดระเบิดจะเกิดคลื่นรบกวนเป็นคลื่นวิทยุจะรบกวนการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท เช่นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าตัวกล่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นรถที่จ่ายน้ำมันโดยระบบหัวฉีด และมีกล่องอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการทำงานนะครับจำเป็นต้องใช้หัวเทียนที่มีตัว resistor หรือว่าค่าต้านทานทางไฟฟ้านะครับ กราฟแสดงคลื่นรบกวนของการทำงานของหัวเทียน ขณะที่จุดระเบิด ด้านบนก็คือในกรณีที่ใช้หัวเทียนที่ไม่มี resistor ส่วนกราฟด้านล่างเราจะเห็นว่าคลื่นรบกวนนั้นจะน้อยกว่าเยอะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรถที่มีกล่อง อี ซี ยู ต้องใช้หัวเทียนที่มีตัว resistor ส่วนวิธีการดูเบอร์ที่มีตัว resistor นะครับ ก็คือเมื่อในเบอร์ภาษาอังกฤษจะประกอบด้วยภาษาอังกฤษและตัวเลขผสมกัน ดูจากทางด้านซ้ายมือสุด เมื่อเราเลื่อนมาเจอตัว R นั่นหมายความว่าเป็นหัวเทียนที่มีตัว resistor หรือว่าค่าตัวต้านทาน เช่น บี เค อาร์ ห้า อี นะครับ ก็คือมีตัว R ใช่ไหมครับ หมายความว่ามีตัวต้านทาน ส่วน บี เค ห้า อี ก็คือไม่มีตัวต้านทาน หรือตัวอย่างเช่นเบอร์จักรยานยนต์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Honda Wave ถ้าเป็นรุ่นคาร์บูเรเตอร์จะใช้เบอร์เป็น ซี หก เอส เอส เอ นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นหัวฉีดมีกล่อง อี ซี ยู ใช่ไหมครับ จะใช้เป็นรุ่น ซี พี อาร์ หก อี เอ เก้า นะครับ ก็คือใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์เวฟ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ สรุปสั้นๆนะครับ รถที่มีกล่อง อี ซี ยู จำเป็นต้องใช้หัวเทียนที่มี resistor เท่านั้น แต่ถ้ารถเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์สามารถใช้ได้ทั้งหัวเทียนที่มี resistor หรือไม่มี resistor ก็ได้นะครับ ก็วันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง resistor หรือว่าค่าต้านทานทางไฟฟ้า ต่อไปนะครับ อย่าลืมทำแบบสอบถามท้ายรายการได้เลยนะครับ